ขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สู่สวนหลักเมืองครับ It's like um, city shrine of Xekong province นี่เป็นศาลหลักเมืองเซกองครับผม เสียให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ เมืองนี้มีถนนที่สวยมากเลยนะฮะ I like this province because the road is very beautiful. เป็นเมืองเงียบๆครับ It's quite quiet town. แล้วนี่ผมคิดว่าตอนกลางคืนน่าจะมีน้ำพุนะ I think it's uh at night it's gonna it's gonna be like um fountain เป็นน้ำพุครับ และนั่นก็เป็นการแต่งตัวของชนเผ่าต่างๆครับ A lot of traps. Sorry for my accent, my pronunciation. Trap, it's like monk. I don't know. This one we call Ye ethnic group ชนเผ่าแยะ เผ่าแยะครับนี่ Another one, อาลัก ethnic group อาลัก อาลักชนคนเผ่าอาลักชนเผ่าตะโอยตะโอย ethnic. Oh, you can see the big cigar here with um rice container. Another one. โอ้โหนี่บ้องบักใหญ่เลยครับอันนี้ ชนเผ่าแงะแงะ ethnic group. Oh, with um crossbow.
เป็นเหมือน อนุสาวรีย์
Another one. กระตู้ คนชนเผ่ากระตู้ ethnic group โอ้ ถือบ้องคือกันครับ โอ้ is like เอ่องาวครับ How can I say, long sword or kite. ลาว ethnic group ชนเผ่าลาว นี่ครับ สบายดี ชนเผ่าละเวน ethnic group. This ละเวน ethnic group.
Another one. ชนเผ่าซวยซวยซวย ethnic group. Oh, it's like axe here. บุกจก ถือบุกจก
เสื้อน้ำเงินนี่เผาอะไรอะคะ
เอาไปเผา
เขาไปเผาอะค่ะไม่ใช่ไปเผาใช่ไหมคะ
ลาวี ethnic group
ลาวี
ชนเผ่าลาวี
ชนเผ่าลาวี
โอ้ You got the weapon. And the last one, Tariang ethnic group. What's this? ได้ปลาเมื่อบ้านบ่